สวัสดีลูกค้าและก็ FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่อู่หรรษานะคะ มีรถเข้ามาเพิ่มค่ะ เป็นชุดตัดนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นมิตซูบิชิค่ะ หัวฟูโซโชกุนนะคะ หรือว่าหัวปลาดุกของเรานั่นเองค่ะ เป็นปลาดุกหัวแคปนะคะ ลูกค้า ตัดเป็นชุดตัดมาติดเครื่อง 6M60 ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูค่ะ รอบๆคันนะคะ มีมาไม่ เยอะค่ะ วันนี้มีมาแค่คันเดียวสำหรับชุดตัดฟูโซนะคะ ฟูโซโชกุนหัวแคปนะคะ ลูกค้า เครื่อง 6M60 ค่ะคันนี้ โครเมียมนะคะมาก็เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซี่กระจังแล้วก็มีซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยมีมาไม่ค่อยเยอะนะคะ คันไหนมีมาก็ ถือว่าสวยโอเคเลยค่ะ โครเมียม แล้วก็พวกขากระจกโครเมียมนะคะ ลูกค้าติดตัวรถมากันชนด้วยนะคะ กันชนก็ถอดเก็บไว้เนาะ โอ้หัวสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าสีขาวนะคะ ตัวรถคันนี้มาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงค่ะยามเย็นเนาะ หัวตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้า สภาพหัวถือว่าโอเคเลยค่ะ โครเมียมก็มาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น่าจะเป็นตรงโครงคิ้วด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นโครเมียม โครงตา เนี่ยโครงตาตรงนี้นะคะ ที่จะมาเป็นโครเมียมนะคะ ถอดไว้ในหัวเก๋งนะคะ ยังไม่ได้ใส่นะคะ ตัวนี้ สภาพหัวสวยเลยค่ะ ลูกค้า สวยสดงดงามเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้ เดี๋ยวเปิดดูภายในกันบ้างนะคะ คานหน้ามาสภาพนี้เลยค่ะ โอ้โห ภายในหัวเก๋งนะคะ กันชนก็เป็นโครเมียมจริงๆด้วยค่ะลูกค้าหนู ยัดใส่หัวมานะคะ โครงใต้ตาก็เป็นโครเมียมค่ะลูกค้า กันชนใหญ่ๆ โครเมียมนอกเลยนะคะ ตัวนี้ ข้างบนก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ สะอาดดีอยู่ค่ะลูกค้าไม่ค่อยเปื้อนไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ซักให้เหมือนเดิมค่ะ เปื้อนนิดเปื้อนน้อยก็ซักให้สะอาดหมดจด ออกจากอู่นะคะ ต้องสะอาดทุกคันเนาะ ข้างล่างนะคะ ประมาณนี้เลย สวยเลยนะคะ หัวนี้ลูกค้ามีโครเมียมตรงซุ้มล้อมาด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีมานะคะสำหรับตัวฟูโซโชกุนนะคะ ถ้าใครได้ไปก็ยินดีด้วยค่ะ คันนี้มีซุ้มล้อเลสมาด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ตัวนี้คือเพลาท้ายค่ะลูกค้าเพลาท้ายของคันนี้นะคะ ยัดมาเต็มๆแบบนี้เลย ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์ของคันนี้นะคะ เกียร์ฟูโซเนี่ยค่ะ FK น่าจะเป็น FK ก็จะเป็นเกียร์ฟูโซอยู่แล้วค่ะ เกียร์มาใหญ่ๆเลยนะคะ ถังลมค่ะ ถังลมเป็นถังอลูมิเนียมค่ะ ตามนี้เลย เป็นระบบลมระบบเบรกเป็นทิฟฟี่นะคะ ลูกค้าถังลมเป็นอลูมิเนียมค่ะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันเนาะ อุปกรณ์จะยัดมาแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลังแบตนะคะ ถังน้ำมันกันชนนะคะ พวกเนี้ย ยัดใส่หัวเก๋งมาหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นชุดตัดนะคะ สภาพก็ถือว่าสวยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นสภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดให้ก็วิ่งวับเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ตัวนี้ ติดเครื่อง 6M60 ค่ะ เครื่องติดตัวรถมานะคะ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ น่าจะดูง่ายกว่า สภาพเครื่องนะคะ ลูกค้ายกหัวให้ดูไม่ได้นะคะ รอมาประกอบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันตัดสั้นมามันต้องเอาอะไรมายึดข้างหลังนะคะ ถ้าไม่งั้นจะคว่ำนะคะ เวลายกหัวไป สภาพหัวถือว่าโอเคเลยค่ะ ไม่มีผุเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากค่ะ ตัวนี้มาเป็นชุดตัดค่ะ ลูกค้าเราก็จะมาวางเป็นคัสซีไทยนะคะ เป็นกระบอก4 ตันค่ะ เริ่มต้นพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ก็ ยังไม่ลงจอดถึงอู่เลยนะคะ ลูกค้ามาดู ว่ามีรุ่นนี้ไหมทางอู่ก็บอกว่ามีคันหนึ่งเตรียมยกมาพรุ่งนี้ลูกค้าก็จองเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่ไว้วางใจรถจากทางอู่นะคะ ตัวนี้ก็จบที่ราคา 770,000 บาทค่ะลูกค้า เป็นคัสซีไทยเริ่มต้นกระบอก4 ตันนะคะ ขอบคุณพี่ๆจากจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ ผลงานรถจากทางอู่ของเรานะคะ มาจับจองนะคะ ก็รอวันที่ทางอู่ทำขึ้นจะมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ คลิปนี้ค่ะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีรถสวยๆมาเราก็จะมาฝาก FC แล้วก็ลูกค้าให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าเป็นรุ่นที่อยากรับไปใช้งานก็โทรมาจับจองก่อนใครได้นะคะ ลูกค้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ